ขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ Epitizer นะครับอยู่กับผมนะครับเป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำฟาร์มอ้อยกันนะครับซึ่งเป็นฟาร์มอ้อยแบบ manual นะครับไม่ใช่แบบอัตโนมัติอะไรทั้งสิ้นเลยครับผมวันนี้ ก็เราก็ได้มีพื้นที่แล้วนะครับที่จะทำก็คือตรงนี้นะครับด้านหลังของเรานั่นเองครับเป็นพื้นที่กว้างนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาพื้นที่พวกนี้มาทำอะไรดีนั่นเองนะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นทรายด้วยไงก็เลย ฟาร์มอ้อยเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องไปเตรียมน้ำแข็งก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาวางน้ำนั่นเองนะครับ เพราะว่า น้ำแข็งนะครับมันทำให้แบบละลายปุ๊บอ่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำไงครับเราไม่ต้องมาตั้งเติมน้ำใส่ถังอะไรอย่างเงี้ยครับขี้เกียจนะครับ <laughs> เออเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรา วิธีการทำน้ำแข็งของผมนะครับไม่ยากครับผมว้าไปไอเบิร์กนะครับแล้วก็ไปขุดเอาซะแค่นั้นพอนะครับ ก็เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ Nether Portal กันก่อนนะครับเป็น Nether หลักนั่นเองนะฮะ โอเค ทางนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะใช้ทางสปีดโบ๊ทนะครับหรือว่าชินคันเซ็นแบบมินิมอลของเราไปโอ้มี pig ซอมบี้ออกมาครับ Piglin นะซอมบี้ Piglin ติดชื่อเรียกเก่าเป็นไงครับ โอเค ก็เดี๋ยวทางไปทางนี้ฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเรืออยู่ในนี้หรือเปล่าครับ เอ๊ะผมว่าเรือไม่อยู่นะครับเนี่ย นะ เรา คงต้องไปคราฟเรือก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราไปไม่ได้นะครับเพราะมันต้องใช้เรือนะฮะ มีเรือไหม โอเคครับนั่นไงฮะไม่มีเรือครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคราฟเรือก่อนนะครับผมโอเคครับผมกลับมาแล้วอ่า ก็ตอนปกตินะครับมันจะมีเรือที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าน่าจะโดนโด้ไปนะครับไม่เป็นไรครับ เพราะเราเล่นแบบ ไอ้เรียมนะครับ โอเคเนาะ ปึ๊บ ถึงแล้วนะครับผม ก็วันนี้เรามาคนเดียวนะครับอีกเช่นเคยนะครับผม เพราะว่าคนอื่นงานเยอะอย่างที่บอกเลย นะครับ โอเคนี่ครับไอซ์ธรรมดานะครับไม่ใช่ไอซ์แพ็คนะครับ แพ็คไอซ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เราจะเอาแบบแค่นี้นะครับ โอเคครับทุบไปเลยนะครับพวกน้ำแข็งใสๆพวกนี้นะ เออ แล้วก็ก็ต้องขออภัยหมีขั้วโลกด้วยนะครับ ที่ โดนลุกลานนะครับถิ่นนะครับผม แต่ก็ต้องทำใจ นะฮะ โอเคครับ ทุบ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  ทุบด้วยความรวดเร็วครับ เอ่อ น้ำแข็งพวกนี้นะครับ ถ้ามันละลายปุ๊บมันก็จะกลายเป็น น้ำนะ อย่างที่บอกเลยนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทุบไป ก็เยอะๆหน่อยแล้วกันนะ เยอะแต่ไม่มากนะครับ ขี้เกียจไปเก็บอย่างตรงนี้ แต่ก็เก็บๆไปเถอะนะครับ วิธีนี้ผมก็ไปดูพี่หมิวอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นคนที่ผม เขาเรียกอะไรติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ ยูทูบเบอร์ Minecraft อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ติดตามนะครับเยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาทำของตัวเองบ้าง อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ทุบไป บางอันมันก็จะร่วงไปอยู่ใต้น้ำแข็งนะครับ ซึ่งมันเก็บยาก เดี๋ยวเราลงไปเก็บแป๊บนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม เก็บยากนะครับ พวกไอซ์อย่างเงี้ยมันเก็บยากนะ เพราะว่ามัน ระดับน้ำนะครับ มันอยู่แบบ เขาเรียกอะไร ตรงพื้นน้ำเลยครับ ถ้าเป็นอย่างพวกแพ็คไอซ์อย่างเงี้ยมันยังเก็บจากข้างบนลงล่างได้ แต่นี่มันต้องเก็บจากข้างล่างเดียว แล้วพอเราทุบจากข้างล่างปุ๊บอะ มันก็ไม่มีพื้นที่ยืนฮะ ก็เลยเก็บไม่ได้ ต้องลงไปเก็บในน้ำเอา อย่างนี้นะครับ นี่ลำบากหน่อย โอเค เราน่าจะพอแล้วมั้ง เพราะว่าไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นเนี่ยร่วงมาเต็มเลย นะ ไม่น่าใช้เยอะขนาดนั้นหรอกเนาะ โอเคครับ เห็นไหมครับ ไม่มีที่ยืนแล้วครับ โอเค งั้นเราเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ย โอเค ผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยครับ ไม่น่าใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค เอาครับวับ กลับบ้านกันดีกว่า นั่งเรือครับ ชินคันเซ็นนะ ต้องวางไหนเนี่ย โอเค ต้องวางกลางๆนะครับ โอ้ ไกลเหมือนกันนะตรงนี้ นี่ขนาดเป็นบลูไอซ์ยังรู้สึกว่ามันไกลเลยนะครับ ทุบเรือก่อน โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนจะบั๊กนิดหน่อยนะครับ เพราะด้วยความเร็วของมันนั่นเอง เอ้ย กลับบ้าน แล้วเราก็มาสู่ประตูหลักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งไปทางนี้เลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเป็นทางลัดของเรานั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเล่าอะไรให้ฟังนะครับ เห็นฟาร์มตรงนี้ไหมนะครับ แคคตัส บอกเลยว่าสร้างมานะครับแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเชื้อเพลิงนั่นเองครับ แล้วไม่รู้จะเอาเชื้อเพลิงมาจากไหนนั่นเองนะ ถามว่ามันใช้ดีไหมมันใช้ดีมากเลยครับ แต่ว่าเราไม่มีเชื้อเพลิงนะประเด็นนะครับ โอเค ก็เราก็มาถึงที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนอ้อยนะครับ เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน Overwave ได้นะครับ นะฮะ เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเราจะทำจากพื้นที่ตรงไหนนะครับ ผมคิดว่านะครับ ผมจะเริ่มทำร่องน้ำจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมใช้ความรู้สึกเอาเลยนะครับ แล้วก็ตรงยาวไปเลยครับ พอเราวิ่งตรงยาวไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะหยุดนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับ อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เว้นสองครับ แล้วก็ทุบตรงยาวไปเลยนะครับ เว้นสองนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ มันเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับผมเนี่ย ง่ายมากนะครับ ตรงนี้ก็เว้นสองครับ ไป เว้นสองน่าจะได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูสิครับ ถ้าเป็นฟาร์มแบบ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะ เอาจริงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปักทอร์ช <laughs> นะครับ เราปักไว้พอที่ให้มันรู้เรื่องก็พอนะ ดูตอนคือรู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะฮะ หวังว่าแฟนทอมจะไม่มานะเนี่ยอะไร กวนการทำงานคนอื่นไม่พอนะครับ ยังมาร้องเสียงดังนะครับเนี่ย มีไม่ดีนะครับแบบนี้ผมขอถืออาหารไว้ด้านนี้ดีกว่านะครับ เวลาหิวจะได้กินเลยนะครับ ไม่ต้องมาสลับสล็อตมั่วซั่วนะครับ อ้อ นี่ปัญหามาแล้ว ไป บางทีมันเร็วเกินไปนะครับ มันอาจจะทุบบล็อกแบบข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งอุดใหม่นั่นเองนะ โอ้พระเจ้า พวกเองไม่มีงานการทำไงวะ นี่ถือสติ๊กซะด้วยนะครับเนี่ย นี่ไงฟาดตายสองเมื่อกี้ตายคู่นะครับ หลังมาอีกบานเลยครับ อย่างที่บอกเลยนะฮะ พวกมันไม่มีงานการทำนะ <laughs> มันก็เลยมากวนเรานั่นเองเนี่ย ก็มันเป็นโหมด hard ได้แหละนะ มันก็เลยเกิดกันแบบระนาวนะฮะ แบบที่ไหนมีความมืดแค่นิดเดียวมันก็ยังเกิดนะครับ ไม่เหมือนกับพวกโหมด normal กับ easy นะครับ คนละเรื่องกันเลยนะ นะเห็น creeper ด้านขวาด้วยนะครับ ด้านหน้าเราก็มีครับ creeper มันมองเรารัศมี สิบหก บล็อกนะครับ ถ้าไม่ถึง สิบหก บล็อกมันก็มองเราไม่เห็นแล้วครับ สิบแปด หรือ สิบหก เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ลืม <laughs> แต่ผมเดาๆว่าน่าจะเป็น สิบแปด มั้งนะฮะ สิบหกเนี่ยแหละ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดามั่วๆ ไป โอ้โห ลุงนี้น่าจะไปนอนก่อนนะครับเนี่ย ทำงานนี้ก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย อู้ แต่ว่าเยอะเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าไอ้น้ำแข็งที่เราเอามามันจะพอจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมตามทฤษฎีแล้วมันต้องพอแหละฮะ โป๊ะโป๊ะ ทำไมมันจะไม่พอกันแล้วนะฮะ ไป ขุดง่ายๆครับ ขุดง่ายมากเลยครับ แต่ว่าตอนปลูกนี่คนละเรื่องกันเลยนะ <laughs> ก็ มันก็ยากกว่าตอนขุดนะครับ มาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองหรอก โอเค ข้างหลังก็เพียบเลยนะครับ ข้างหลังรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มัน ชอบตามเรายังไงก็ไม่รู้นะครับ แถมมันมองได้เรา มันมองเห็นเราไกลด้วยนั่นน่ะ เห็นไหม เราอยู่ขนาดนี้มันยังตามเราได้เลยนะ ถือว่าเป็น สิ่งมีชีวิตที่ตาดีมากเลย เทียบกับ skeleton นะครับ ที่เป็นสายยิงไกลนะครับ พวกนี้มันตาดีอยู่เยอะเลยนะ ถ้าพวกนี้ถือธนูขึ้นมานี่ผมว่าน่าจะเป็น sniper เลยทีเดียวนะฮะ นี่ไง โอ้ ตายยากเหมือนกันนะเมื่อกี้ ใส่ชุดเกราะทองฮะ โอเค ผมว่าใกล้จะถึงในนิดเดียวนะครับ อีกไม่กี่ช่องหรอกนะ เมื่อกี้ใคร เดี๋ยวเดี๋ยว ใครมาวาง cobweb ตรงนี้วะ <laughs> โอ้ มองยากเหมือนกันเนี่ยนะครับ ถ้าเมาส์มันไม่ไปโดน ผมก็มองไม่เห็นนะครับ เอาจริง โอเคครับ ใกล้จะถึงความจริงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ไปครับ รวดเร็วครับ รวดเร็ว โอ้ ผมหาพระจันทร์ไม่เจอครับ วันนี้พระจันทร์ดับเหรอครับ โอเคครับ น่าจะไม่ทำงานนะวันนี้ อ้าวสวัสดีนะครับ มาทั้ง creeper ทั้งซอมบี้เลยคราวนี้ งั้นผมขอคิว creeper ก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยครับ อ้าว ซอมบี้ตายซะแล้ว ว่าจะคิว creeper ก่อนนะฮะ <laughs> แต่ตายสองก็ดีนะครับ โอเค ผมเห็นบางตัวนะครับ มันตามผมมาแล้ว เฮ้ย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  เมื่อกี้บล็อกบล็อก bug นะครับ เมื่อกี้บล็อก bug คือถ้าเราขุดเร็วเกินไปอะไรเงี้ย มันจะเกิดอาการ bug นะครับ เกิดอาการ bug ก็คือแบบ มันจะทำให้เราแบบติดๆเหมือนเมื่อกี้อะครับ เขาเรียกว่าบล็อก bug นะครับ วิธีการแก้ก็คือวางบล็อกไว้ที่ตรงที่มัน bug อะครับ วางบล็อกอะไรก็ได้ไปตรงที่มัน bug นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ วางบล็อกแล้วก็ขูดบล็อกนั้นออกนะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค ผมว่าเอาประมาณนี้พอแล้วมั้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นนี่แล้วอะหินแล้วอะ โอเค ผมว่าแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าตรงนู้นมันจะเป็นหินทรายแล้วนะครับ ขี้เกียจ <laughs> อาศัยความขี้เกียจไว้ก่อนเลยนะผมเนี่ย โอเค ผมรู้เรื่องแล้วนะครับ โอ้ พระจันทร์มาแล้ว ผมรู้ว่าพระจันทร์ดับซะไงงั้นซะโอเคครับ ผมวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับ ไหนๆก็วิ่งกลับบ้านแล้วนะครับ เราไปเอาอ้อยที่บ้านโอเวอร์เวฟด้วยนะครับ ไปครับ วิ่งชิลครับ เซิร์ฟนี้ บอกเลยวิ่งไกลด้วยแหละนะ เวลาเราทำอะไรใกล้ๆกันเดี๋ยวมันจะ lag ไง ผมก็เลยตัดปัญหาทิ้งด้วยการทำอยู่ไกลกันซะเลยนะ โอ้โห แต่ความลำบากของมันก็คือต้องวิ่งไกลอย่างเงี้ยนะฮะ อืม เดี๋ยวไปเอาอ้อยก่อนครับ น่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดูจากทรงแล้วนะ ผมเห็นเขาทำไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆเลยนะครับ ที่เขาเล่นนะครับ แถมเป็นคนเดียวด้วยที่ทำฟาร์มอ้อยนะครับ นะ แต่ผมก็ได้ทำข้อตกลงไว้แล้วแหละว่าผมจะเอาอ้อยมาจากบ้านเขานะครับ นี่ครับ นี่คืออ้อยบ้านเขาครับ ยังไม่มีการเก็บเกี่ยวอย่างสิ้นเลยนะเนี่ย โอเคครับ รู้สึกว่าทรายเราจะเยอะเกินไปละ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ทิ้งเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ อืม เยอะมากเลย ไปครับ เอาถ้า เอา เอาตัวก็เสียดายนะ แต่ว่าแบบ <laughs> มันก็รกตัวครับ เอาแล้วลูกธนูผมทิ้งทำไมนะ ไม่ใช่มันเถอะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาลูกธนูทีหลังก็ได้ อ่า ก่อนอื่นเราต้องเน้นโฟกัสที่อ้อยก่อนนะครับ ให้เขาเก็บอ้อยไว้ไหนนี่ โอ้ ตรงนี้ป่ะ โอ้ เขาทำอ้อยเป็นกระดาษเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่มีจริงเหรอ โอเคครับ รู้เรื่องครับ นี่คือฟาร์มอ้อยของเขานะครับ นี่ฮะ ก็ไม่น่าพอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถรอมันโตใหม่แล้วก็เก็บเกี่ยวใหม่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ทุบทิ้งไปเลย แล้วก็วิ่งไล่เก็บ ยาวไปครับ น่าจะได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เสียง เสียงดัง น่าจะเสียงดังนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในคลิปเป็นเสียงไงครับตอนนี้ คือผมผมได้ยินเสียงว่า โคตรจะดังเลยนะครับ โอเค แล้วก็รอให้มันโตใหม่นะฮะ เอ เฮ้ย โอเคครับ เก็บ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  วิ่งตอดไปอย่างเงี้ยครับ เราจะได้เก็บตรงที่เรายังไม่ได้เก็บด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วกัน ตาราง ตามตารางไป โอ้ยไม่ได้ทุบก็ทุบไปนะครับ อืม ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าจะหมดแล้วป่ะ ผมคิดว่าน่าจะ โอ้ยัง ก็น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง แค่นี้นะครับ เราดูซิเราได้มาเท่าไหร่นะครับ ว้าว เราได้มากี่กองนี่ หกนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับผม สิบกองนะครับ กับอีก สิบเจ็ด อันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ต้องพาไปปลูกแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ โอ้ เช้าพอดีเลย ไม่ต้องนอนเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะ จริงๆผมว่าจะวิ่งมานอนนะ แต่ว่าด้วยความที่เราทุบนะ มันก็เลยใช้เวลาหน่อยเลยนะ เช้าพอดี ไปครับ วิ่งกลับเหมือนเดิม จริงๆมีม้านะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมอยากใช้แบบเวลาไป explore world มากกว่านะครับ ที่แถวๆบ้านไม่ค่อยอยากใช้ เพราะว่าไม่- ไม่มีที่มัดนะครับ แล้วมันจะเดินมั่วนะฮะ มั่วไม่ธรรมดาครับ มันชอบปีนภูเขาด้วยนะม้าเนี่ย ไม่รู้ทำไมนะ ผมเคยตามหามันนะ ผมนึกว่ามันตกเหวนะ แต่จริงๆไม่ใช่ มันขึ้นภูเขาครับ ขึ้นไปยืนอยู่กับแกะครับ ไปทำไมก็ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจระบบ เอ ไอ ของเขาเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราใช้โชคลาภขุดนะครับ เพราะว่าถ้าโชคลาภขุดน้ำแข็งนะครับ มันจะทำให้แบบ เอาจริงอ่ะ ใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ซิลทอสขุดนะครับ ก็คือมันจะจะละลายเป็นน้ำธรรมดานั่นเองเนี่ย ดูครับดู โบ๊ะ เห็นไหมฮะ นี่เลยครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นรู รู้เรื่องครับ น้ำมันก็เลยไหลได้ไม่เต็มไงแล้วนะฮะ หรือว่าจะรอให้มันละลายเองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ไง ผมจะวิ่งไล่ทุบอย่างเงี้ย ไปไป เอ้ยเห็นไหม สุดยอดเลยนะครับเร็วมาก แล้วก็นับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้ครับวางตรงนี้เลยนะครับวางบล็อกที่แปดนะครับเพราะว่า มันน้ำไหลได้แปดบล็อก นะครับเอ้ยน้ำไหลได้เจ็ดบล็อกครับรวมกับตัวที่เป็นต้นน้ำก็รวมเป็นแปดนะครับ ไอ้ อันนี้ต้องใช้ silk touch ขุดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวละลายเป็นน้ำนะไม่ได้ เราไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้น นะครับ ดูสิครับ บรรจบกันพอดีนะครับแม่นะ โอ้ชิวนะครับบอกเลยชิว อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับชิวๆเลยอย่างนี้โอเค เห็นไหมแป๊บเดียวครับนี่คือวิธีน้ำแข็งนะครับ โอ้แต่เราไม่ได้ใช้น้ำแข็งเยอะขนาดนั้นเลยนี่หว่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับตรงนี้ วางไปนะครับ ชิวบอยชิวบอย จุ๊บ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 อืม โอ้ไม่น่าจะใช้เยอะขอย่างที่เราคิดเลยนะเนี่ยเนี่ย เอาตรงๆแหมเราก็คิดว่ามันจะใช้เยอะนะครับ ก็นึกว่าจะเยอะอะไรทำนองนั้นนะแต่ไม่เลย นะครับ นิดเดียวเองนะครับแต่ก็ดีไปนะครับ โอเค นี่ครับ โอเคครับแล้วเราก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับแล้วก็วางตรงนี้เลย โอเค แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วน้ำแข็ง โบะปะโบะปะปะโบะโปะ บูมปุ๊อะ เกือบแล้วครับเมื่อกี้ผมเกือบวางพลาดแล้วครับ แล้วก็ถอยหลังแล้วตีไป เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดบกพร่องนะครับเดี๋ยวผมต้องไปแก้ไข โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดบกพร่องของเราหน่อยดีกว่านะครับ ตรงนี้มันคือจุดบกพร่องนะฮะ ตรงนี้ครับมันจะไม่ไหลไปด้านนู้นนะเพราะว่ามีบล็อกที่มันเป็นรูอยู่ด้านเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะนับว่าตรงนี้มันเป็นรูเราควรไหลไปตรงนี้นะครับ แต่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ไป โอเคครับเท่านี้น้ำก็ไหลครบนะครับ ไหลที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีง่ายๆก็คือวางสแลบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับให้มันครบนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำตอนนี้มันคงจะเสียเวลาเป็นเอามากเลยนะครับเพราะฉะนั้น เรามาวางอ้อยจะดีกว่านะครับไม่เสียเวลาด้วย นี่ครับมันวางมันวางบนหินไม่ได้เนี่ยนะประเด็นนะ แต่วางตรงทรายได้นะครับ โบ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  โอ้ โอเค ผมไม่รู้นะครับว่า อ้อยใช้เวลาโตเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ดูมานะครับใครที่รู้ก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยก็ได้นะครับ นะจะได้เป็นการพูดคุยกันด้วยนะ โอเคครับ โอ้วางอย่างนี้ก็สบายเหมือนกันนะ แต่มันจะไม่สบายตรงที่มันแบบ มีอ้อยมาสองบล็อกเนี่ยแหละครับ แบบนี้สองบล็อกขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่เอานะไม่ไม่ไม่ดีครับแบบนี้ โอ้หมดแล้ว จะมันได้ไหมเนี่ยทุกทั้งแถวเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ยจะทันหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่จะทันหรือเปล่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะพอหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่ในเมื่อที่มันมาขนาดนี้แล้วครับก็ต้องพอแล้วแหละนะ โอเคครับเราวางแค่รอบเดียวไงครับนอกนั้นก็รอทุบตีเอาอย่างเดียว นะครับ เป็นการเกษตรที่แบบ ปลูกแค่รอบเดียวนะครับผลผลิตถาวรอะไรประมาณนั้นนะฮะ โคตรจะขี้โกง โอเค ก็ที่ผมบอกว่าให้วางสแลบนะครับเพราะว่าเราจะสามารถวางทอชได้นั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราจะมาเก็บตอนกลางคืนนะครับจะได้ปลอดภัยด้วยนั่นเองนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันปลอดภัยยังไงนะครับก็ ลองปักดูนะครับหรือใครอยากแบบ hardcore นะครับเก็บแบบเก็บไปแล้วโดนบึ้มไปอะไรอย่างเงี้ยโดย creeper ก็ไม่ต้องมี torch ครับแล้วก็เก็บตอนกลางคืนนะรู้เรื่องเลย นะครับ ตูมตามมาเลยทีเดียว โอ้ torch มีโตบ้างไหมนะอืมยังไม่มีโตเนาะไม่เป็นไรครับ เราเพิ่งปลูกครับเราไม่ต้องหวังให้มันโตตอนนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าโอ้โหเล่นมาตั้งนานทำไมเพิ่งทำฟาร์มอ้อยนะครับจริงๆผมจะทำแต่แรกเลยครับแต่ว่าผมยังคิดว่ามันยังไม่สำคัญครับ แต่พอหลังๆมาปุ๊บอะผมรู้ว่ามันสามารถเอาไปทำพลุได้ครับพลุเอาไปทำอะไรครับ ไอ้มันไม่เรียกว่าพลุสิ rocket นะครับ นะเอาไปทำอะไรล่ะครับเอาไปใช้กับ elytra ครับหรือว่าปีกอะครับ นะปีกร่อน ครับถ้ามันมีแบบตัว rocket ปุ๊บแบบมันก็จะทำให้แบบ พุ่งทะยานได้อะไรประมาณนั้นนะครับนะมันต้องใช้กระดาษด้วยนั่นเอง นะครับกับ gunpowder นะครับซึ่งเราก็ได้ทำฟาร์ม gunpowder เรียบร้อยแล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปอีกสอง อี พี ที่แล้วนะครับ นะ น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบ สิบหกนะฮะ ที่ทำฟาร์มกันนะฮะ ก็ บอกเลยว่า มั่วๆกันหน่อยนะครับ อืม มันเป็นฟาร์มที่ใช้ความซับซ้อนหนึ่งนะ ไม่เหมือนกับฟาร์มอ้อยนะครับ ที่แบบโคตรจะ easy เลยนะครับ เด็กอนุบาลยังทำได้เลยมั้งเนี่ยนะ โอ้ไม่ว่าเด็กอนุบาลครับ ลิงยังทำได้เลยนะ ถ้าลิงมัน แบบฟังภาษาเรารู้เรื่องนะ <laughs> เออ ก็กล้าพูดไปเนาะลิงทำได้ เอาความคิดที่ไหนมามั่นใจนะครับนะ เอ้ย go back want to be monkey ทีเดียวนะครับ รู้เรื่อง พอไหมครับเนี่ย พอไหมครับเนี่ย ฮัลโหล ต้องพอแล้วหรือเปล่า อ้าว โอ้หมดแล้วครับ หมดมือครับผม บอกเลย ได้แค่เท่าไหร่เองเนี่ย ก็น่าจะประมาณเกือบครึ่งฟาร์มแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ นะ โอ้ ก็โอเคครับ ก็เราน่าจะมาเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าดูจากทรงแล้วนะครับ ดูดิ เราต้องรอเวลาแล้วก็รอปลูกใหม่นะครับ ถ้าเรามารอในคลิปเลยน่าจะนานพอสมควรเลยนะครับ ก็เอาละครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้มาทำฟาร์มอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อนะครับ ก็ รอติดตามเราด้วยนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่แบบอยากอยากอยู่กับเราเรื่อยๆนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ community พวกเราใหญ่ขึ้นนะครับผมก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับ ก็ขอความร่วมมือจากทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย